สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
กลับมาพอกันแล้ว กลับมาพอกันแล้วนะคะ เออ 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 เออนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะรัฐบาลไทยมาแล้วแข่งๆนะคะโอเค
มีคนสวัสดีค่ะยายมาพี่
ใครคะ
พี่ขึ้นสีสวัสดีค่ะยาย
สวัสดีจ้าดีจ้านะคะสวัสดีค่ะย่ายวสันโอ้ย สร้างเว้าเนาะ <laughs> รัฐบาลไทยแข่งๆมาแล้วจ้า ใครอยากโดนสู้เอาใครอยากโดน
อยากโดนรวบ
อยากปังปังปังจัดมาจ้าวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคิดซะว่าวันนี้เราได้เจอกันวันแรกครั้งแรก <laughs> คิดซะว่าวันนี้เราเพิ่งได้เจอกันวันแรกนะคะ ฮานอยเราไม่ได้เจอกันนะฮานอยเป็นตัวปลอมนะคะโอเค <laughs> ฮานอยแอดมินตัวปลอมมาไลฟ์สดนะคะโอเคนะคะแอดก็เลยเพิ่งมา ไลฟ์สดหวยไทยให้กันนะคะ คืนนี้ แอดเพิ่งกลับมาจากโคราชนะคะตอนบ่ายไม่ใช่แอดนะคะ ตอนบ่ายไม่ใช่แอดนะคะไม่ใช่แอดนะคะอันนั้นเป็นแอดตัวปลอมนะคะ ก็มาเจอกันนะคะได้ 230,000 จนฮานอยรวบไปหมดเลยนะคะ นะคะโอเคไม่เป็นไรเราก็มาว่ากันที่ เลขรัฐบาลนะคะ ฮานอยน่ะอาจจะไม่ไหว แต่เน้นฮาอย่างเดียว <laughs> นะคะฮานอยอาจจะไม่สู้ฮาอย่างเดียวนะคะโอเค รัฐบาลไทยงวดที่แล้วขอยัดรีวิวก่อนแล้วกันเนาะฟัน25ออก235ใครลากแตก3ตัวรูด5งวดที่แล้วมาเต็มๆนะคะโอเค นะคะมันออก53นะคะแต่งวดเนี้ย เตรียมตัวคืนนี้มีดาวโจร ใครอยากได้ดาวโจร กดเม้นเลข1มาเลย ดาวโจรคืนนี้จะแตก3ตัวให้ดู เพราะเมื่อคืนนี้ก็แตกแล้วนะคะเมื่อคืนนี้แตก รูด8ฟัน8ในกลุ่ม VIP 82และ83บนล่าง ตัวเจาะตัวเน้นตัวแข่งแตกรูด8เมื่อเช้า นะคะใครอยากได้ดาวโจรใครอยากเข้ากลุ่มกดเลข1มา <laughs> นะคะโอเคนะคะ ถ้าแอดมินไม่ใส่แว่นเนี่ยแสดงว่าตัวปลอมนะคะ แอดไอติมต้องใส่แว่นแล้วก็แว่นก็เป็นแว่นอย่างนี้นะคะตอนบ่ายคือมันไม่ได้ใส่แว่นไงฉันเพิ่งขับรถมาจากโคราชเพิ่งมาถึงบ้านเนี่ยนะคะโอเค รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยนะ กดเลข1มาก่อนเลยนะคะอยากจะไปอยู่ในกลุ่ม อยากจะไปอยู่ในกลุ่ม <laughs> นะคะกลุ่มเนี้ยนะคะแทบจะ ไม่ใช่กลุ่มเลขนะมันเป็นกลุ่มปรับทุกข์เธอนะคะกลุ่มปรับทุกข์นะโอเค 2,300 คนดูนะคะ ใครอยากจะอยู่ในกลุ่มและคืนนี้ฟันดาวโจรให้ในกลุ่ม VIP เท่านั้น กดเลข1ไว้ ฉันบอกเลย <laughs> ฉันบอกเลย <laughs> ไม่มีอะไรตายหาตายโหงเท่ากับฮานอยวันนี้แล้ว <laughs> ไม่มีอะไรตายหาตายโหงเท่ากับฮานอยวันนี้แล้วฮานอย3ฮานอยแกงกูดีดีแกงกูมากนะคะแกงกูมากฮานอยวันนี้นะคะแกงกูมาก <laughs> เห็นกูแบบว่าเลขไม่เข้าแล้วสะใจมากอีพวกหมุนฮานอยเนี่ยนะคะ เห็นกูแบบว่าอีนาคามหาเฮงเนี่ยเห็นกูใบหวยไม่เข้าเนี่ยสะใจมากหัวเราะมาหากูก่อนเลยนะอีบ้านเนี่ยนะคะแอดมินเนี่ยจอรอมากนะคะ รัฐบาลไทยงวดนี้แอดขออนุญาตฟันให้นะคะเป็นเลขรัฐบาลที่จะส่งมอบให้กับคุณผู้ชมไป ซื้อกันเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่แล้วกันนะคะแอดขออนุญาตมอบของขวัญปีใหม่เป็นเลขรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่30ธันวาคม ก่อนอื่นก่อนใดแอดต้องขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนแอดมาตลอดทั้งปี ซึ่งแอดไม่มีกล่องสุ่มมอบให้นะคะ เพราะว่าเงินที่ได้มาทั้งหมดคือใช้หนี้กองทุนเงินล้านและธกส.หมดแล้วก็เลยไม่มีงบประมาณมาจัดกล่องสุ่มปีหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะเพราะว่ากองทุนเงินล้าน เอาไปใช้หนี้หมดแล้วนะคะเงินที่ได้มาสลับปี64 2564แล้วก็ไปใช้หนี้ธกสหมดแล้วแล้วก็กยศ นะคะหมดแล้วนะคะเพราะกู้เรียนตั้งแต่ม.4 นะคะก็เพิ่งจะได้ปิดหนี้กยศไปนะคะมันเทอมละ 6,000 นะคะตั้งแต่อยู่ม.4 มาจนถึงม.6 นะคะก็มีหนี้อยู่ประมาณ 2-3 หมื่นบาทก็ไปปิดหมดแล้วสำหรับกยศนะคะโอเค นะคะเพราะฉะนั้นคือตลอดทั้งปีที่ผ่านมาแอดเคยล่วงเกินใครไปแอดเคยไปยืนด่าใครขออโหสิกรรมต่อกันแล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าด้วยของขวัญวันเกิดของขวัญปีใหม่ของเลขรัฐบาลไทยนะคะงวดประจำวันที่30ธันวาคม นะคะ กดเลขหนึ่งไว้เลยใครอยากเข้ากลุ่มใครอยากสนับสนุนแอดกดเลขหนึ่งไว้เลยนะคะ เลขหวยหุ้นคือเข้าตลอดนะคะไม่เชื่อลองดูวันนี้ใครเด้งเข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วถ้าหวยดาวโจรไม่เข้าเธอเด้งออกจากกลุ่มเลย ฉันฟันฉันบอกได้เลย นะคะ ถ้า ไปอยู่ในกลุ่ม VIP แล้วตื่นเช้ามาดาวโจรไม่เข้าเธอเด้งตัวออกจากกลุ่มเลย นะคะเธอเด้งตัวออกจากกลุ่มเลยแต่ว่าฮานอยเนี่ยมันเป็นเลข เซินเจิ้นมันเป็นเลขแบบ ผีบ้าผีบอมันก็จะออกบ้างไม่ออกบ้างนะคะวันนี้ก็คือไม่ออกเลย <laughs> เลขรัฐบาลงวดนี้นะเธอนะ งวดนี้ใครได้ดูคลิปนี้ใครได้ดูไลฟ์สดนี้ขอให้รวยรวยรวยนะคะ อ่ะเลขรัฐบาลงวดประจำวันที่30ธันวาคม แอดจัดเต็มให้เลยวันนี้คือฟัน9สำหรับงวดประจำวันที่30ธันวา มีแน่นอนนะคะไม่มีกล่องสุ่มมีแต่กล่องเสียงค่ะ <laughs> นะคะโอเคไม่มีกล่องสุ่มแต่มีเป็นกล่องเสียง นะคะโอเคซื้อถูกบ้างไม่ถูกบ้างคือกล่องเสียง เธอนะคะ กูตายมากวันนี้นะคะ อุตส่าห์บวกกับอีบ้านนาคามหาเฮง ไปทั้งหมด230,000วันเนี้ยมันสูบฉันคืนไป 80,000 <laughs> มันสูบฉันคืนไป 80,000 งวดรัฐบาลงวดนี้9มาแน่นอน 1,000,000%นะคะฟันเลขไหนไม่พลาดเลขนั้น ช่วงตั้งแต่กลางปี ที่ผ่านมาจนถึงช่วงปลายปีหรืองวดที่แล้ว ตัวฟันเข้าทุกตัวนะคะเข้าทุกงวดนะคะสำหรับตัวรูดนะคะ ใครสายรูดจัดเลยนะคะ นี่ ฉันให้เธอดู ฉันให้เธอดูนะ คะ แคปหน้าจอ นะคะ แคปหน้าจอเลยจ้ะ รัฐบาลงวดนี้แอดฟันให้คือ9ตัววัดดวงคือ98นะคะ ใครรูด9ได้เงินแน่นอนวัดดวงไปเลยมี92 96 97ตัววัดดวงตัวอัดเลยค่ะเม็ดเดียวสำหรับคนที่ทุนน้อยใส่ไปเลยค่ะคือ98นะคะ ใส่ไปเลยคือ98นะ สวยจังเลยนะคะเธอรูปนี้คือสวยมาก นะ อ่ะแคปหน้าจอ ตัววัดดวงคือ98นะคะ กดเลข1ใครอยากได้ ดาวโจนส์นิเคอิเช้าตัวสายด่วนอยู่ในกลุ่ม VIP จัดไปเลยค่ะกดเลข1มา เดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มกันโอ๊ยตายแล้วอยู่ในกลุ่มนะเธอนะคะ อยู่ในกลุ่มนะไม่ใช่อยู่ในกลุ่มสล็อตนะคะอันนี้กลุ่มแนวทางเลขนะคะ จริงถ้า9ไม่มาเนี่ยลาออกเลยค่ะฉันจะลาออกเลยฉันจะถอดเลยค่ะนะคะ ฉันจะถอดชุดฟอร์มแอสไอติมออกเลยไม่ต้องเรียกว่าแอสไอติมนะคะถ้างวดไทยงวดนี้ไม่มี9อย่าเรียกแอดไอติมว่าแอดไอติมอีกต่อไป ให้เรียกว่า แอดไอติมมาขี้เรือนไปเลย ฉันมั่นใจมากขี้บวกไข่เน่าแอดนะ ยาย12 เมษายนนะคะยาย12 เมษา
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เธออมขี้มาบ้วนใส่หน้าฉันเลยถ้างวดนี้ไม่มี9นะคะ จริงๆนะคะเธอไปอมขี้หมามาบ้วนใส่หน้าฉันเลยค่ะ อย่างเงี้ย ได้เลย ฉันบอกเลยเธอฟันก้าวไปเลยแล้วตัววัดดวงคือตัวนี้ อัดหนักๆจังๆอัด บอกลาล่วงหน้าเลย <laughs> ยาย สัตวุฒินะคะเดี๋ยวฉันแอดไปนะเดี๋ยวฉันแอดไปจีบเธอ นะคะฉันจะแอดไปนะคะเดี๋ยวฉันจะจับเธอทำผัวนะยายสัตวุฒิ สัตวัฒน์เนาะยายสัตวัฒน์ ยายสัตวัฒน์นะคะ ถ้าวันนี้งวดนี้30ธันวาคมนี้งวดสุดท้ายของปีไม่มี9เธออมขี้หมามาบ้วนใส่หน้าฉันเลย นะคะ นะคะบอกเลยจ้า ปลายปีไม่มีหมอลำเด้อ นะคะไม่ต้องเตรียมตัวเด้อไม่ต้องเตรียมตัวไปดูหมอลำกันเด้อหมอลำยกเลิกแล้วเด้อ พวกเธอเตรียมลุ้นหวยอยู่บ้านกันเด้อฉันบอกเลยเด้อใครอยากกลับต่างจังหวัดให้รีบไปวันนี้พรุ่งนี้เด้อจ้า นะคะ เดี๋ยวอีกวันอีก 2-3 วันเดี๋ยวเขาไม่ให้กลับแล้วเด้อ โอไมคอนเด้อสูใครอยากกลับไปหาพ่อหาแม่ให้รีบกลับเด้อจ้า ใครนัดงานบุญงานบวชไว้นะไม่ต้องไปแล้วเด้อจ้าเขาไม่มีหมอลำเด้อเขาไม่มีปลาโป่งไม่มีหมอลำแล้วเด้อเธอนะคะเธอมาลุ้นหวยอย่างเดียว นะคะ ฉันบอกเลย อ่ะเธอแคปหน้าจอ นี่เลย นะคะเดี๋ยวจะไลฟ์สดนะคะคิดดีๆว่าสันนะใหญ่ออนฉันคิดดีแล้วนะคะ ถ้าก้าวไม่มาเล็กเลิกเป็นกระเทยจ้า เลิกเป็นกระเทยเลิกให้หวยเลยค่ะถือว่าหยามเสียศักดิ์ศรี นะคะอั้นแล้วค่ะเธอจะมาอั้นได้ยังไงนะคะเธอไปด่ามันเร็วๆ เจ้ามือคนไหนมันอั้นนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาล มันไม่มีอั้นค่ะ พวกเธอ สลากกินแบ่งไม่มีอั้นไม่มี พวกเธอ ใครสั่งใครสอนให้พิมพ์อั้นตรงนี้คะ ฮะตำรวจดูอยู่ ตำรวจดูอยู่ นะคะ ใครสั่งใครสอนให้บอกว่ามีอั้นตรงนี้คะ สลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีอั้น ไม่มีรูดไม่มีวิ่งนะคะ มันมี2ตัวล่างกับรางวัลที่1เท่านั้นแล้วก็3ตัวหน้า2รางวัล3ตัวท้าย2รางวัล รางวัลที่2รางวัลที่3รางวัลที่4รางวัลที่5ก็ไปตรวจกันดีๆนะคะมันไม่มีอั้นค่ะ2ตัวล่างเขาจ่าย2รางวัลละ 2,000 ก็หักเปอร์เซ็นต์นิดหน่อยเวลาไปขึ้นเงินนะ เธอเอามาจากไหนคะคำว่าอั้นนะเพราะฉันไม่ได้สนับสนุนให้เธอไปซื้อ underground เลขเล่นการพนันใต้ดินอยู่แล้วนะคะเธอจะมาเอามาอั้นอะไรคะเลขรัฐบาลมันไม่มีอั้นค่ะนะคะ เธอจะหาคุกหาตารางให้ฉันนะโอเคแคปหน้าจอ อัดไปแล้วค่ะ 1,500 นะคะเลขตรงใจนะคะโอเคก็ไปหาซื้อแวะปั๊มซื้อส่วนใหญ่มันจะอยู่ตามปั๊มนะคะรางวัลที่1เนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่แถวๆสระบุรี แล้วก็แถวอุดรอย่างเงี้ยนะคะ นครพนมอย่างเงี้ยอุบลอย่างเงี้ยเธอนะคะ ไปหาซื้อ สลากนะรางวัลที่1รางวัลใหญ่ๆนะมันจะไปแถวๆนี้แหละสระบุรีอ่างทองนะเธอเวลาเธอขับรถออกไปในสายเอเชียน่ะสายเอเชียมุ่งหน้าเข้าไปนครสวรรค์นะเวลาจะกลับบ้านนะก็แวะปั๊มฉี่แวะปั๊มขี้น่ะเธอก็แวะไปดูแผงลอตเตอรี่หน่อยแค่นั้นเองมันจะอยู่แถวๆนั้นแหละเธออ่างทองสระบุรีน่ะแวะปั๊มตรงนั้นปตท.เท่านั้นนะคะ แวะปั๊มปตท.ฉี่เสร็จปุ๊บก็ค่อยมาเลือกดูว่ามี98หรือเปล่าลงท้ายด้วย98นะ เนี่ย798แล้วเธอก็3กลับ6กลับไป นะคะ เดี๋ยวนี้เขามีใบละ80ค่ะไม่มีขายเกินกว่านี้พวกเธอเธอก็แวะซื้อไป จำไว้นะคะสระบุรีอ่างทอง แล้วแอดบอกว่าให้อัดอ๋อ อัดอะไรเอ่ย <laughs> นะคะพวกเธอน่ะแวะปั๊มไปสายเอเชียน่ะเวลามุ่งตรงไปอันเนี้ย มุ่งตรงไปกลับบ้านน่ะกำแพงเพชรสุโขทัยอ่ะ พิษณุโลกเพชรบูรณ์น่ะถ้าเธอขับสายเอเชียไปเนี่ยถึงสระบุรีอ่างทองนะแวะทุกปั๊ม แวะขี้แวะฉี่เสร็จปุ๊บก็ออกมาเลือก นะคะ แวะขี้แวะขี่แวะขี่แวะขี้แวะฉี่ก็ออกมาเลือก นะคะหรือถ้าใครอยู่แถวนครพนมอย่างเงี้ย นะคะหรือไม่ก็อุดร อุบล3จังหวัดเนี้ยโซนภาคอีสานตอนบนตอนล่างน่ะเธอก็ไปหาเลือกเอามันจะอยู่ในเมืองรางวัลที่1น่ะ นะคะเธอลองดูข่าวเลย นะคะไม่เชื่อน่ะเธอลองดูข่าวเลย นะคะ หลุดแล้วรวยแล้วสาว โรงงานกลับบ้านหาแม่แวะสระบุรีถูกรางวัลที่1หวยชุด5ใบ6 5 30 30 ล้าน <laughs> อย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะถ่ายกันที่สอนอไง นะคะ พอวอแพ่แว่อยู่สอนอรวยแล้วเศรษฐีนีคนต่อไป คนรวยที่จะถูกรางวัลที่1น่ะ เขาจะแบบว่า จากสาวโรงงานอย่างเงี้ยแม่ค้าอย่างเงี้ย สาวโรงงานกลับบ้านแวะปั๊มอย่างเงี้ยเธองวดเนี้ยไม่เชื่อลองดู นะคะแคปหน้าจออีกรอบหนึ่ง นะ ถ้าเธออยากได้ถูกๆนะก็ไปซื้อโน่นลอตเตอรี่น่ะ ใบละ80น่ะแถวคำชะโนด นะคะทุกแผงเขาขาย80หมดเลย ตำรวจไปถามแล้วว่ามีขายเกินไหม80 บาทขายราคา80พวกเธอก็ไปซื้อที่นู่นกัน นะคะ ถ้าที่ไหนขายเกินกว่านี้เธอก็บึ่นรถไปนู่นเลยไปคำชะโนดนู่น ตำรวจถามแม่ค้าอยู่ว่าขายใบละเท่าไหร่ ใบละ80ก็บอกงี้ พูดดังๆใบละ80ค่ะ <laughs> นะคะโอเค ไม่จุดธูปเหรอคะนะคะวันนี้ยังอันนั้นอยู่คลำอยู่นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจุดให้ นะคะโอเค80ค่ะ <laughs> นะคะ80ค่ะแต่ป้ายในติดแล้วหลาอยู่เลยนะคะ <laughs> นะคะ80ค่ะแต่หลาอยู่เลยเฮ้ยกูเสียดายเนาะตอนนั้นนะกูจะไปเหมาให้หมดเลยนะคะใบละ80 นะคะโอเคเอาแคปหน้าจอ ตามนี้เด้อพี่น้องปองป่ายเด้อจ้าวัดดวงเด้อ98เด้อจ้า96 96 92 97 98เด้อ972เด้อ897เด้อ896เด้อจ้าพี่น้องขา นะคะ ใบละ80ไปคำชะโนดเลยอยากได้เจอน่ะแม่ค้าคำชะโนดน่ะที่นั่งแผงอยู่น่ะ ตรงหน้าทางเข้าน่ะ ตรงลานน่ะตรงลานบวงสรวงน่ะพวกเธอ ตรงลานบวงสรวงน่ะตรงคำชะโนดน่ะก่อนที่จะ เลี้ยวเข้าไปข้างในน่ะตรงเดินเข้าไปข้างในแล้วมันจะมีลานกว้างๆน่ะแม่ค้าเขาจะนั่งกันอยู่เป็นล็อกตรงนั้นเลย ออกข่าวอยู่ช่วงหนึ่งแม่ค้าบอกว่าขายใบละ80ไม่มีเกินนี้ ก็ไปหาซื้อเอานะคะอ่ะแค่นี้นะคะ ไปแล้ว อยู่ยโสมีแต่ร้อยจ้านะคะเธอก็ไปคำชะโนดเธอไปคำชะโนดจ้ะนะคะ เธอไม่ได้ติดตามข่าวเลยจ้ะ คำชะโนดเขาขายใบละ80นะคะ อุ้ยนะคะกูละงงมากกูละงงนะคะเอาแค่นี้นะคะคุณผู้ชมนะคะอย่าลืมเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางกลับบ้านไปดีมาดี นะคะ ไปดีมาดีใครเป็นไข้ก็อย่าเพิ่งกลับนะคะอย่าเพิ่งแบบว่าอุ้ยห่วงเหล้าห่วงเบียร์จังเลยกลัวแบบไม่ได้ไปเคาน์ดาวน์กับเพื่อนคิดถึงเพื่อนไม่ได้เจอหน้าเพื่อนมา2 ปี 3 ปีแล้วคิดถึงจังเลย นะคะเป็นไข้อยู่มีอาการนิดหน่อยแต่กลับบ้านไปกระจายเลยค่ะบ้านตาดดงเข่ง นะคะ บ้านตาดดงเข่งโอไมคอนกาฬสินธุ์อย่างเงี้ยไม่ได้นะเธอนะคะ อยู่มอมอแม่แม่ไปก่อนช่วงนี้โอไมคอนมันมาอีกแล้วมันนี่ก็ฉลาดนะอีโควิดมันก็ฉลาดนะมันมาตามอันนี้นะ มันมาตามเทศกาลนะเธอนะคะเดี๋ยวมันจะซาอีกรอบนึงเดี๋ยวมันจะมาบ้างอีกรอบนึงตอนสงกรานต์ <laughs> นะคะเพราะเธอเตรียมตัวไม่ได้อาบไม่ได้สาดน้ำกันหรอกเธอฉันบอกเลยนะคะ นะคะ ก็เดินทางปลอดภัยนะคะ อยู่ดีมีแฮงเอาเงินเอาทองไปฝากพ่อแม่เนาะนะคะอย่าไปเลี้ยงแล้วก็ไปบ้านน่ะไม่ต้องไปเซ็นเหล้าเซ็นเบียร์ให้แม่เขาใช้หนี้ตามหลังนะ เดี๋ยวเขาจะป้อยเอา นะคะเดี๋ยวงวดต่อไปเธอจะไม่ได้กลับบ้าน กลับบ้านไปเนี่ยไม่ใช่ไปเซ็นเหล้าเซ็นเบียร์แล้วก็ ทิ้งไปให้แม่ใช้หนี้ล่ะ นะคะ ก็ไปกันดีๆนะคะไม่มีเงินก็ไม่ต้องกินแค่นั้นเองไปซื้อเหล้าขาวซื้อเหล้าโทนมากินแค่นั้นเองนะคะสบายๆไม่ใช่ไปเซ็นเหล้าไว้ปุ๊บกลับมาปุ๊บเนี่ยแม่ใช้หนี้ให้บานเลยมันไม่ได้นะคะก็ฝากไว้อ่ะ แค่นี้ เดี๋ยวแอนก็จะเดินทางไปวันที่7ที่8นั่นแหละที่7นะคะไปบวงสรวง นะคะ อ่ะ <laughs> อ่ะแคปหน้าจอเด้อ หาไปดู หาไม่เจอค่ะ ให้มัน <laughs> โอ้ยกูตายเลยวันนี้กูตายเลย ฮานอยกูตายเลยนะคะกูตายคักเลยนะคะฮานอยงวดนี้นะคะกูบอกเลยกูตายนะคะ หามัน อ่ะแค่นี้นะจ๊ะ ไปแล้วเด้อค่ะขอให้ทุกคนโชคดีเด้อวัดดวง98เด้อ9มาเด้อสาธุนะคะไปแล้ว